โอเคครับผมสวัสดีครับ
วันนี้จอใหญ่ๆ ยังไม่มาเลยครับผม
มา สัญญาณยังไม่มานะครับผมแสดงว่า อินเทอร์เน็ตอาจจะช้านิดนึง โอเคมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมมาแล้วมาแล้ว
โอเคได้แล้ว
โอเค
วันนี้เรามีเก้าอี้นั่งแล้ว
<laughs>
เรานั่งกับซับวูเฟอร์เนอะ ซับวูเฟอร์ไม่มีแม่ย่านางใช่ไหม
ใช่ ไม่มีครับผม
<laughs> เมื่อกี้ที่แซวกัน
ถ้ามีก็จะมีพวงมาลัยมาแขวนอยู่ด้านบนนะครับ
<laughs> โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เห็นเรามาก็ยังอยู่ในธีม Klipsch
ในธีม Klipsch เหมือนเดิม
แต่ไม่ใช่คลิปแล้ววันนี้
วันนี้มันจะไม่ใช่พวกลำโพงอเนกประสงค์หรือเป็นพวก
<laughs>
gadget หรือเป็น soundbar นะฮะผมก็คือวันนี้
อ่า
ก็ยังก็จริงวันนี้ไม่ได้ไลฟ์เกี่ยวกับ Klipsch แต่ไลฟ์เกี่ยวกับสิ่งที่ขับเสียง
อ่าฮะ
Klipsch ออกมา
นั่นก็คือ
เป็นตัวรุ่น AVR ของ Pioneer นะครับผมที่เราเอามา
เขาเรียกว่า AVR
match กันนะตอนนี้
อ่าฮะ
ก็คือ AVR ตอนนี้ของรุ่น Pioneer จะเหลือแต่ซีรีส์สูงๆก็จะเป็นรุ่น
ตอนนี้เหลือแค่2รุ่น
L อะไรนะ
VSX LX
VSX LX
304
304เป็นตัวเริ่มต้นซึ่งกำลังขับเขา จะอยู่ที่175ใช่ไหม
170 วัตต์ครับผมที่ 8 โอห์ม
170 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะฮะผมแล้วก็ตัวรุ่น504ก็จะขับได้180
ใช่
วัตต์ที่ 8 โอห์มเช่นเดียวกันอันนี้คือต่อ Channel นะ
ต้องบอกว่าวันนี้ ที่เรามา2ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดามีราคาพิเศษ
ใช่ใช่ใช่ก็มีราคาพิเศษซึ่งราคาพิเศษก็ออกมาหลายอาทิตย์ละแต่เราก็แจ้งไปในเพจบ้างอะไรแล้วแต่วันนี้ก็เลยมาลง
นะ สักพั กหนึ่งแล้ว
detail อีกนิดนึง
อ่ะนะครับผมกับรุ่น304ที่ราคาพิเศษจาก
ครับผม
45,900 จะเหลือ 32,900 แล้วก็
ซึ่ง 2รุ่นเนี่ยสามารถขับ Atmos ได้
9.2 Channel ครับผม
ซึ่งกำลังขับนี่ถือว่าไม่04นะกำลังเขาจะค่อนข้างเยอะ ขับกำลังออกมาแล้วเสียง ออกมาได้ดี
ใช
นะค่รับ
นะครับผม
ขออนุญาตนะครับ โอเค
โอเคแล้วก็เรื่องฟีเจอร์ของเขาก็มีมากมายหลายอย่างการถอดรหัสหลายอย่างนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มตัว LX 5304 กันก่อนดีกว่า
นะครับผม
ครับผม ซึ่ง304รองรับระบบอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ของเขารองรับอยู่ที่ 9.2 Channel ครับผม
9.2 Channel นะฮะ
เจ้าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าถอดรหัสไฟล์ audio ก็รองรับทั้ง IMAX Enhanced
ครับผม
Dolby Atmos
จะเริ่มตั้งแต่ชุดเริ่มต้นก็ได้
ใช่ครับ
หรือจะเป็นรุ่นใหญ่ 8 นิ้วไปเลยก็ได้ ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
ใช่ ก็รองรับตั้งแต่ Reference ธรรมดาจน Reference Premier
คือต้องบอกว่ารองรับตั้งแต่ธรรมดายัน Premier แต่ตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำระบบ 7 Channel ขึ้นไป แล้วก็
7 มี Atmos ข้างบน
มี Atmos ด้านบนนะครับผมจะ
เดี๋ยวเรา
เหมาะมาก
มาดูฟีเจอร์ด้านหลังกันนะครับผม
มาดูที่ด้านหลังเริ่มจากตัว 304 ก่อนดีกว่า
อ๋อ น่าจะมาแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหมจ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
ใส่เราต้องเหลาใหม่ไหม นะจ๊ะ ได้ยินไหมจ๊ะ
อาจจะผิด
โอ้โหเอาใหม่ แล้วเดี๋ยวเรา
เริ่มจากตรงไหนดี
304ตั้งแต่แรกเลย เรามาโชว์ feature ด้านหลังกัน ระบบก็คือเอาง่ายๆคือเอาระบบก่อนก็ได้ว่า304รองรับอะไรบ้าง
ไอแม็ก
ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัว304กับ504เนี่ย จะระบบคล้ายๆกันจะระบบเหมือนกันเลย
ใกล้เคียง
ต่างกันแค่กำลังขับของตัว304กับ504
แล้วก็รู้สึกว่า504จะทำโซนได้มากกว่าโซนนะจะทำโซน C ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราลองดูก่อน
น่าจะทำโซน C น่าจะทำโซน C ได้
อืม
เพราะว่าของ30
ใช่ใช่504จะทำเป็นออกมาสามารถออกโซน 2 แล้วก็โซน 3 ได้เพิ่มเติมจาก 304 แต่ feature พวกระบบอะไรพวกเนี้ยจะคล้ายๆกัน
ระบบ น่าจะเหมือนกันหมดเลยทั้งเรื่องการรองรับ IMAX รองรับ Dolby Atmos รองรับ DTS:X
ครับผม
รองรับMCACC นะครับผม Sonos รองรับการเชื่อมต่อรองรับ
ครับผม การเชื่อมต่อ
AirPlay
ครับผม
แล้วก็รองรับการฉายภาพแบบ 4K นะครับผม
แล้วก็เป็น High Res Definition
Tidal TuneIn Play-Fi อะไร
เยอะแยะมากมาย
Google Assistant รับหมด
ใช่ก็คือ Spotify Tidal ใช่ไหม
รับบลูทูธได้
บลูทูธได้ แต่บลูทูธก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
นะครับผม
ครับผมถ้าเล่นผ่านเล่น
Wi-Fi ดีกว่า
Wi-Fi
ดีกว่า
ไม่ก็ไปเอาเหมือนเดิมก็เรา DAC เล่น DAC ก็ที่รับบลูทูธได้ก็มาเสียบช่อง audio
หรือว่าถ้าเกิดใครใช้ไอ้เจ้ามือถือแบรนด์ที่เป็นของ Apple ก็รองรับ AirPlay นะครับผม
ก็จะสะดวกสบายหน่อยก็ใครเข้า Wi-Fi ก็เล่นได้เลย
ถูกต้องครับผมโอเค มาต่อที่ด้านหลังกันเลยดีกว่า
มาต่อด้านหลังกันเหมือนเดิมอีกทีนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคก็ HDMI out 2
ครับผม
ก็จะมีช่องหนึ่งสำหรับต่อ ARC นะครับเข้ามานะครับ return กันนะฮะแล้วก็ HDMI in ทั้งหมด6ช่อง ถัดมาก็จะเป็น ช่อง Network สำหรับเสียบสายแลน
เสียบสายแลนครับผม
หรือ <laughs> ขออนุญาตนะครับ หรือจะเชื่อมเป็น Wi-Fi ก็ได้ หรือถ้าสะดวกเสียบสายแลนก็จะเสถียรมากกว่านะครับผม
ครับ
ส่วนแล้วก็ถับเถิบลงมาก็จะเป็นพวก control remote ไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกซับวูเฟอร์
สำหรับ sub และ
น่าจะประมาณนั้นนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็น AUX 3.5 นะฮะ มีทั้ง in ทั้ง out นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกสายลำโพงต่างก็สามารถต่อได้ 1 2 3 4 5 6 7 7.2.2 Channel
ก็คือจะเป็น9 Channel 9.2 Channel นั่นแหละ
คือสามารถทำ Atmos ได้ 2 ตัว
ก็คือทำ High ได้ 2 ตัวนะครับผมเจ้าตัวนี้
จะไม่ถึง 7.2.4
ก็คืออันนั้นเขาจะเรียกว่า 12 Channel
อันนี้ก็จะทำได้
11 Channel
2.2
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ซับวูเฟอร์2ตัว
อาจจะงงเรื่องจุดกันหน่อยเมื่อกี้หลายจุดเลยกัน
<laughs> แล้วก็ audio พวกอนาล็อกอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถเสียบช่อง in ได้
ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบถ้วนสำหรับคนที่ใช้ AVR หลากหลายแบรนด์ก็คือมีฟังก์ชันใกล้เคียงกันหมด
ซึ่ง Pioneer เขาพัฒนารุ่นเนี้ยมาค่อนข้างที่จะเสียงค่อนข้างที่จะโอเคมีมิติมีเนื้อไม่กระด้างเหมือนรุ่นเก่าๆซึ่งรุ่นเก่าหลายๆท่านอาจจะ
มีมิติ หยาบๆนิดนึง
หยาบๆมาที่เราให้ฟังนะครับผมซึ่ง
นะครับผม ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้
ก็สามารถขับได้ตั้งแต่ 6,000F ขึ้นไป 6,000F RP 6,000F 600C 502 อะไรพวกนี้ขับได้ไอตัวนี้ก็ 504
สมมุติแนะนำหน่อยถ้าเกิดผมใช้ 8,000F อยู่อะผมจะเลือกเป็น 304 ได้ไหมหรือต้องขยับไป 504
ก็ได้อยู่ครับเพราะว่าไอตัว 8,000F มันอยู่ที่ประมาณ 125ก็สามารถขับได้เช่นเดียวกัน
แต่ของเขาอยู่ที่ 175 แล้วสตาร์ทเริ่มต้นขึ้นมา
ก็เริ่มได้ดีก็เป็นตัวเริ่มได้ดีนะในราคาที่ drop ลงมาค่อนข้างเยอะที่เราทำโปรน่าจะหมดเขตเดือนนี้ปะ
ปลายเดือนนี้ครับผม
ประมาณปลายเดือนนี้
แล้วก็สินค้าก็ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัด
ก็หมดแล้วหมดเลยเห็นเพราะว่าเห็นเขากำลังจะออกรุ่นใหม่มา
ใช่เห็นทาง Pioneer แจ้งมาว่ากำลังจะมีรุ่นใหม่มานะรุ่นนี้เราก็เลยเอามาเคลียร์ราคาให้หลายท่านได้จับได้จองกันนะครับผม
ครับผม ก็อันนี้จะเป็นด้านหลังส่วนของตัว 504 นะฮะตัว VSX LX 504 ก็จะกำลังขับอยู่ที่ 180 Channel ต่อ
ครับผม
ที่ 8 โอห์ม
ครับ
ก็ จะเท่ากันประมาณ 7.2.2ได้เท่ากัน
ก็คือถอดรหัส 9.2 Channel นั่นแหละแต่ก็คือมี
ใช่
High Front อยู่2 Channel เหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่ไอตัว 504 จะพิเศษหน่อยก็คือเขาสามารถทำได้ 3 โซน ก็คือโซน 1 ก็เป็น room เราโซน 2 ก็จะเป็นห้องข้างนอก
ครับผม
หรือถ้าโซน 3 ก็เอาไปอีกห้องหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันเป็นระเบียงนอกระเบียงใน ก็สามารถแยกเสียงออกไปเป็นโซนได้
ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำบ้านแล้วอยากจะ control หลายโซน
ใช่ส่วนด้านหลังก็จะคล้ายๆกันครับผมเดี๋ยว
น่าจะใกล้ เหมือนว่าเขา
ก็คือสามารถทำเป็น pre out ได้ก็คือ เรา หา power แยกออกมา
โอ้ใช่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 
ใช่เอา power แยกมาแล้วก็สามารถทำตัวเนี้ยเป็น pre ได้นะฮะตัวพิเศษความพิเศษของ 504
นี่คือความพิเศษของ 504 คือพิเศษกว่า
ใช่
304 เยอะเลยนะ
ใช่ครับผม
ปีเอาที่พี่วัดบอกมาเนี่ย
แต่ pre out เขาจะเป็นช่อง RCA เป็นช่อง RCA ซึ่งถ้าเป็น pre out ของเป็น power แยกเป็นแยกจริงๆมันจะเป็น XLR อย่างของพวก Yamaha อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็น XLR อันนี้คือเป็น pre แยกจริงๆเลยคือไม่มีกำลังขับ แต่ตัว 504 เนี่ยมีทั้งกำลังขับจะเอา pre ของเขาในตัวหรือจะเป็น
ใช้ปีแยกก็ได้
power แยกอีกทีก็ได้เป็น power ในตัวหรือ power แยกอีกทีก็ได้
ก็คือเลือกว่าจะเป็นปีก็ได้เป็น receiver ก็ได้
ใช่ก็คือพิเศษตรงนี้เลยใช่แล้วครับผม
คือเขาทำได้หลายอย่าง
ซึ่ง 504 สเปคด้านหลังเขาจะค่อนข้างที่จะ full option กว่า
ก็คือจะจัดเต็มกว่าตัว 304 ที่เรากล่าวมาเบื้อง่ต้นเมื่อกี้นะครับ
ใช ใช่ครับผมส่วนน้ำเสียงก็กำลังขับเยอะ มันก็จะอิ่มขึ้นมาเยอะ นะฮะซึ่งตอนนี้ราคาตัว 304
ครับผม
จากปกติมันเท่าไหร่นะ
เอารุ่น
เดี๋ยวเอารูปขึ้นมาเลยก็ได้
304 มาอีกรอบนึงใช่ไหมครับ
ใช่แจ้งราคา
304 จากปกติมัน 45,900
45,900 นี่คือราคาตั้งนะครับผม
ใช่เป็นราคาขายปกติสมัยก่อนนั่นแหละครับ
ครับผม
แต่ก็คือตอนโปรเราจะขายอยู่ที่ 32,900 ตอนนี้
ตอนนี้เหลือแค่ 32,900 บาท
ใช่ถึงปลายเดือนนี้เท่านั้น
นะ ถึงปลายเดือนนี้นะแล้วก็ของหมดแล้วหมดเลยนะครับผมในราคานี้
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วก็รุ่น 504
ครับผม
ปกติราคาอยู่ที่ 69,900
จาก504 69,900
ใช่
ครับผม
จะลดเหลือเพียงแค่ 48,900 เท่านั้น
เหลือ 48,900 ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
เรียกได้ว่าตอนนี้ซื้อแล้วคุ้มกับราคาแบบนี้นะ
คุ้มมาก กำลังขับมหาศาล
ถือว่าเยอะเยอะจริงอ่ะ
นะ เยอะมากเพราะถ้าแอมวัตต์ขนาดเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมาก
มันจริงๆมันเป็นตัวท็อปแค่ไม่กี่แบรนด์เองที่จะมาทำแอมขนาดนี้ก็มี
ใช่ไม่งั้นก็จะเป็น power แยกไปเลยที่
จะมีแค่ 3-4 แบรนด์ที่เป็นตามท้องตลาดของเขานะครับผม
ใช่ครับผมซึ่งก็ลองติดต่อทางศูนย์มาทางพี่โยที่โชว์รูมดูแลพวกนี้เขาก็จะมีจัดชุดจัดอะไรไว้ให้
ใช่ ใช่ถึงจะเห็นราคาเราเคลียร์แบบนี้แต่ประกันเราก็ยังรับเต็มอยู่นะครับผม
ยังรับก็รับประกันตามของเขาเลย
เงื่อนไขของเขาเลยนะครับผมตรงนี้
ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะดูแลให้เป็นพิเศษนะครับ
ถูกต้องนะครับ
ยังไงต่อดีเราวันนี้
จะมา test อะไรให้เขาดูหน่อยไหม
ก็ เปิดเสียงในคลิปไม่รู้เสียงจะชัดเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ต้องลองดูครับผม
เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองมาเปิดเทสเสียงดู
วันนี้กับรุ่นใหญ่ที่เราเอามาเชื่อมต่อกับรุ่น VSX LX 504
ใช่
นะครับผมปิดไฟไหมจะได้
จัดการจ้า
What are you doing? We need to attack them!
Hold fast.
แสงมันเข้า
There's only one ship.
อันนี้เราฟังแต่เสียงก่อนแล้วกันนะครับผม
Where are the rest? Where are the rest of them?
There's only one ship.
โอเคประมาณนี้แหละ
Archers, stand tall! Man them below! Look! Draw! Hold!
ก็จะประมาณนี้
ครับผม
ส่วนถ้าใครอยากจะมาลองอีกทีนึงก็แนะนำมาที่ศูนย์เราได้เลย
โชว์รูม ของ Sound Republic นะครับผม
ใช่ครับ
นะ
ก็พี่โยเขาเป็นผู้ดูแลอยู่
ก็เราก็จะมีทางทีมงานโชว์รูมของเราพี่โย
ใช่ใช่
คอยให้บริการอยู่นะครับผม
ซึ่งถ้าลำโพงตัวใหญ่ๆพวกเนี้ยถ้าแอมเขาไม่ถึงจริงๆเสียงไม่ออกจริงๆนะ
มัน
เสียงเขาจะอื้ออื้อ
คือมันต่อได้ต้องบอกว่ามันต่อได้ใช่ไหมต่อได้เพียงแต่ว่าเสียงเวลาเราบิด
เลย ต่อได้ต่อได้
volume ขึ้นไปอ่ะเสียงมันจะอั้น
อ่า มัน แล้วมันจะทำให้ power พวกเนี้ยมันค่อนข้างทำงานหนักแล้วมันก็จะมีความเสียหายซึ่งถ้าแอมในราคาเนี่ย
ใช่ ใช่
มันก็จะไม่ค่อยมี
คือยังไงเราก็แนะนำให้ใช้
ในตลาด
แอมให้ match กับตัวลำโพงที่เราขับดีกว่าว่าเขารองรับอยู่ที่กี่วัตต์
ครับผม
แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นกำลังขับสูงสุดของเขานะแค่กำลังขับเริ่มต้นก็โอเคแล้วแหละผมว่านะ
อ่า ใช่ ใช่ครับผมแค่นี้ก็ลั่นละสำหรับ Pioneer
ใช่ นะครับผม
ครับผมก็ถ้าใครมีงบประมาณเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวทางเราทีมงานเขาจะ
จัด
ออกแบบให้
ออกแบบให้ไม่ว่าจะเป็นการ ต่อแบบ5 Channel 7 Channel
ห้าก็เริ่มต้นเป็น 5.1 เนาะ
หรือไม่ก็จะทำเป็นแบบ High Front เป็น Dolby Atmos เราก็สามารถทำให้ได้หมดเลย
ใช่ครับผมเสียงก็จะตามห้องเลย
นะ แล้วก็มีทีมงานติดตั้ง
หลายหลายๆท่าน
ด้วย นะครับ
อาจจะมาเคยมาชมดูแล้ว
ก็มีชมหลายท่านอยู่นะครับผมที่มา
มาชมห้อง Klipsch ก็น่าจะประทับใจหลายคนแล้วก็จัดชุดไปหลายชุดเหมือนกัน
ก็ตามงบประมาณที่ท่านได้เลือกไว้เลยนะครับ
ได้เลยครับผมยังไงซื้อ Klipsch เราไม่ผิดหวังแน่นอนในการดูหนังนะฮะดูภาพยนตร์
ก็มีการให้บริการหลังการขาย
ใช่โอเคครับผม
นะครับผม มีคำแนะนำคำปรึกษา
จ้ะ
โอเคสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาทาง inbox ได้เลย
หรือถ้าปัญหาอันอื่นตัวสินค้าอื่นเกี่ยวกับ Klipsch
มีปัญหา
มีปัญหาหรือสงสัยอะไรตรงไหนโทรแชทมาก็ได้
แชทมา
มีทั้ง LINE แอด
มีทั้ง LINE แอดของ Sound Republic
แล้วก็ ในเพจ Sound Republic
ในเพจ Sound Republic
Klipsch Thailand
แล้วก็ Klipsch Thailand นะครับผม
หรือไม่ก็โพสต์ถามในกลุ่มดูก็ได้
ในกลุ่ม Klipsch แฟนคลับ
ว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนเดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบมาให้
เราจะมีทีมงานเข้าไปคอยตอบอยู่แหละ
ก็เรานั่นแหละ <laughs> แล้วเราก็จะไปทำการวิจัย
<laughs> นะครับผม
<laughs> ว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงมีวิธีแก้อะไรยังไงไหมอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามช่วยทุกวิถีทางนะครับผม
แล้วก็สำหรับข่าวกระซิบเรื่อง Cinema 1,200 ก็ต้องบอกว่าใก
ใกล้คลอดแล้ว
ล้คลอดแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดนึง ตามต่างประเทศราคาก็น่าจะขึ้นอยู่หน้าเว็บแล้ว
ราคา ก็ราคาเมืองนอกก็ค่อนข้างเยอะอยู่เช่นเดียวกัน
ก็ น่าจะ นิดนึง <laughs> เห็นราคาแล้วก็นิด
ก็เยอะอยู่ครับผม ครับผมก็อาจจะมีนิดหน่อยซึ่ง
นึง ก็อาจจะใครอยากจะรู้ราคาล่วงหน้าก็อาจจะไปเช็คเว็บจากต่างประเทศ
อาจจะเช็คเว็บเมืองนอกเอา
อาจจะได้เตรียมใจไว้ก่อนว่าเอ้ยราคามันประมาณนี้นะ
ครับผม มันจะมีเว็บ Gibbuy
นะครับผม
ที่เมื่อเช้าลองเช็คดู GIBBY นะฮะของเมืองนอกเขา
แต่ก็ เดี๋ยวราคาเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาทำราคาอีกรอบเราจะเป็นการรับประกัน1ปีส
ครับผิม
นค้ามีปัญหาอะไรก็จะมาไอ้นี่ที่เราได้
ใช่ครับผม
นะครับผมโอเควันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ลากันไปก่อนดีกว่านะครับผมรอบหน้าเรามาเจอกันอีกรอบ
อ่ะ ได้เลยจ้ะ ได้เลยครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม